เอาต่อต่อต่อทีนี้เรามาดูตัวอย่างที่หนึ่งในหน้าสายสี่เร็วตัวอย่างที่หนึ่งตัวอย่างที่หนึ่ง ตัวอย่างที่หนึ่งพร้อม กรวยกลมอันหนึ่งมีรัศมีของฐานยาวยี่สิบเซนนะครับสูงยี่สิบเอ็ดเซนจะมีปริมาตรเท่าไหร่ หาปริมาตรนะครับ ปริมาตรครับเศษหนึ่งส่วนสาม พาย พายคือยี่สิบสองส่วนเจ็ดนะครับ r กำลังสอง r ก็คือยี่สิบนะครับกำลังสอง เศษหนึ่งส่วนสามพาย r กำลังสองนะครับ h ก็คือยี่สิบเอ็ดเซน ทำความเข้าใจน้อง เศษหนึ่งส่วนสามพาย r สอง h ไงโอเคนะ เดี๋ยวมีอะไรค่อยมาแนะนำอีกเจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดสามยี่สิบเอ็ด สามหนึ่งสามสามหนึ่งสามเวลาพี่แนะนำอะไรกลัวจำไม่ได้น้องก็ต้องพยายามจดลงไปนะครับ ยี่สิบคูณยี่สิบมันได้สี่ร้อยครับน้อง ยี่สิบสองคูณสี่มันได้แปดสิบแปด เติมศูนย์สองตัวเป็นแปดพันแปดร้อยครับคำตอบข้อนี้คือแปดพันแปดร้อยลูกบาศก์เซนติเมตรครับรอบจุดซมจุด ต่อไปตัวอย่างที่สองครับ กรวยกลมอันหนึ่งมีปริมาตร สองพันสองร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตรครับสูง ยี่สิบเอ็ด เซนติเมตรจงหาความยาวของเส้นผ่าศูนย์กลางของฐานกรวย บอกปริมาตรกับความสูงมา ปริมาตร ของกรวย จงหาเส้นผ่าศูนย์กลางก็คือหารัศมีได้นะครับปริมาตรของกรวยครับเศษหนึ่งส่วนสามพาย r กำลังสอง h แต่โจทย์ข้อนี้นะครับบอกปริมาตรมาว่าปริมาตรเป็น สองพันสองร้อย เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสาม พาย ยี่สิบสองส่วนเจ็ดคูณ r กำลังสอง r ไม่รู้ต้องการหา คูณ h h ข้อนี้บอกมาว่ายี่สิบเอ็ด ทำความเข้าใจโน้ ข้อนี้ไม่ยากครับ เจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดสามยี่สิบเอ็ดนะครับ สามหนึ่งสามสามหนึ่งสามครับ ย้ายข้างครับสองพันสองร้อยหารด้วยอะไรน้อง หารด้วยยี่สิบสองนะครับเท่ากับอะไรครับ r กำลังสอง หารแล้วได้อะไรน้อง หนึ่งร้อยอะไรยกสองหนึ่งร้อยจริงๆมีสองตัวคือสิบกับลบสิบใช่ไหมแต่ว่ารัศมีต้องเป็นบวกเท่านั้น รัศมีจึงเป็นสิบคำตอบข้อนี้จึงตอบว่าเส้นผ่าศูนย์กลางเป็น สองเท่าของสิบก็คือยี่สิบเก่งมากครับ ยี่สิบมีหน่วยเป็นอะไรครับ ยี่สิบมีหน่วยเป็นเซนติเมตรซมจุดยกกำลังหนึ่ง แก้เขินนะพูดผิดอ่าซมจุดเซนติเมตรต่อไปตัวอย่างที่สาม จงหาส่วนสูงของกรวยกลมอันหนึ่งนะครับซึ่งมีปริมาตรแปดสิบแปดลูกบาศก์นิ้วนะครับและมีรัศมีที่ฐานยาวสองนิ้วนะครับ ส่วนสูง ปริมาตร รัศมีของฐานนะครับยาวสองนิ้ว รัศมีของฐานยาวสองนิ้ว หาความสูงนะครับน้อง ปริมาตรโจทย์บอกมาเอาลองคิดดู ปริมาตร เศษหนึ่งส่วนสาม พาย r กำลังสอง r กำลังสอง h h แต่ปริมาตรโจทย์ข้อนี้บอกมาว่าเท่าไหร่ ปริมาตรโจทย์ข้อนี้บอกมาว่าแปดสิบแปด สองคูณสองได้สี่ สี่คูณยี่สิบสองได้แปดสิบแปด สามเจ็ดยี่สิบเอ็ด คูณ h ย้ายข้าง คำตอบข้อนี้คือ h เท่ากับยี่สิบเอ็ดย้ายข้างเองนะ ยี่สิบเอ็ดมีหน่วยเป็นนิ้ว ต่อไปตัวอย่างที่สี่ กรวยอันหนึ่งมีความยาวของเส้นรอบฐานยาวหนึ่งร้อยสามสิบสองนิ้วสูงยี่สิบแปดนิ้วจะมีปริมาตรเท่าไหร่ กรวยอันหนึ่งมีความยาวของเส้นรอบฐานยาวหนึ่งร้อยสามสิบสองนิ้ว น้องครับเส้นรอบวงกลม เส้นรอบวงกลม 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 สูตรว่าอะไรเส้นรอบวงกลม สองพาย r แต่โจทย์ข้อนี้บอกว่าเส้นรอบวงกลมเส้นรอบฐานข้อนี้เป็นหนึ่งร้อยเท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อยสามสิบสอง เท่ากับสองพาย r r ข้อนี้ไม่รู้ต้องการหา ทันไหม น้องครับสองคูณยี่สิบสองเนี่ยได้สี่สี่น้องย้ายเศษ สี่สี่ส่วนเจ็ดไปด้านซ้ายเป็นคูณด้วยเจ็ดส่วนสี่สี่ เท่ากับรัศมี ใช้แม่สี่สี่ตัดทอนเจอบ่อยมากเลยสี่สี่คูณสามได้อะไร สี่สี่คูณสามได้ร้อยสามสองสี่สี่คูณสามได้ร้อยสามสอง เจอบ่อย จำเลย สี่สี่คูณหนึ่งสี่สี่คูณสามเจ็ดสามยี่สิบเอ็ด R เท่ากับยี่สิบเอ็ด พอได้ R เป็นยี่สิบเอ็ดแล้วเราก็นำ R ที่ได้ไปหาปริมาตร เศษหนึ่งส่วนสามพาย r กำลังสอง h ปริมาตรนะ ปริมาตรพร้อม ปริมาตรพร้อม เศษหนึ่งส่วนสามพาย r กำลังสอง h เอาเด็กเบตงพร้อมเด็กเบตงไปหนึ่งส่วนสามพาย r กำลังสอง h เราต้องมีเป้าหมายครับเด็กเบตง R พร้อม h คืออะไร h h คือยี่สิบแปด สามเจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดสามยี่สิบเอ็ด สามหนึ่งสามสามหนึ่งสามอ่าคิดเลขออกมา ยี่สิบแปดคูณยี่สิบเอ็ดอ่ายี่สิบแปดคูณยี่สิบเอ็ด ยี่สิบแปดคูณยี่สิบมันห้าร้อยหกสิบห้าร้อยหกสิบบวกยี่สิบเอ็ดกลายเป็นห้าร้อยแปดสิบเอ็ด เอาห้าร้อยแปดสิบเอ็ดไปคูณกับยี่สิบสอง ยี่สิบแปดคูณยี่สิบมันห้าร้อยหกสิบ ตรงนี้เป็นสองหกทดหนึ่งห้าสองสิบสิบเอ็ดใส่ศูนย์หนึ่งตัวสองหกหนึ่งหนึ่ง สองแปดเจ็ดสองหนึ่ง หนึ่งสองเจ็ดแปดสองหนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยแปดสิบสอง มีหน่วยเป็น ลูกบาศก์นิ้ว อ่าทำความเข้าใจ หนึ่งสองอะไรนะ หนึ่งหนึ่งสองเก้า สามหกออกอ่าคุณเลขผิดนะแป๊บนึงนะ หกทดหนึ่ง อะไรนะ เออห้าแปดแปดโทษทีโทษที คิดเร็วเกินจนผิดเลย ห้าร้อยแปดสิบแปดครับโทษทีโทษที เพราะว่าห้าร้อยหกสิบไปบวกกับยี่สิบแปดครับมันได้ห้าร้อยแปดสิบแปดตะกี้เป็นห้าร้อยยี่สิบเอ็ดเฉย ห้าร้อยแปดสิบเอ็ดเฉยเลย คูณได้ยี่สิบสองนะครับ แปด สอง สิบหกใส่หกทดหนึ่งแปด สอง สิบหกบวกสิบเจ็ดใส่เจ็ดทดหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หก เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง หก สามทดหนึ่ง เก้า สองแล้วก็หนึ่ง โอเค หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยสายหกลูกบาศก์นิ้วนะครับ อ่าต่อไป